ครับ
ให้ผมแล้วกันเนาะเอาต่างน้องมาได้ ถ้าไปดูตามรายชื่อตรงเนี้ยก็มันจะขาดอยู่ต้องประมาณเกือบ
เขานั่งรับอยู่เขาก็โทรมาหาชื่อคุณอะไร จำไม่ได้นะไม่ผู้หญิง
นั่งอยู่ที่บ้านก็คือเดี๋ยวให้เรารวบรวมเพราะว่าตอนนี้คือเราจะพยายามรวบรวมเอกสารทั้งหมดแล้วก็ส่งฟ้องให้ส่งมาสคบกลางให้
ตำรวจเขาก็ไม่ตาม เอาในเรื่องจริง ใช้รถจะขนของก็ไม่ได้นะจะทำอะไรแต่เพราะรถเนี่ยไปทวงถามนะ ปัจจุบันเนี่ยคนขับรถไม่อยากขับรถเพราะว่าตำรวจเรียกตำรวจเขาก็ไม่ตาม เอาในเรื่องจริง ใช้รถจะขนของก็ไม่ได้นะจะทำอะไรแต่เพราะรถเนี่ยทุกคนก็จะเลื่อนก็อย่างเงี้ยระบบข้าราชการก็จะเป็นเงี้ยก็จะเข้าใจ นะก็จะถูกก็เรื่องมาอยู่ที่โน่น อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็ระยะเวลาดำเนินการเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่นะครั้งหนึ่งจะมาซื้อรถไปรับรถวันที่ 10 พฤษภาคม 2556 ครั้งที่สองก็ไปทวงถามเรื่องป้ายทะเบียนบอกเนี่ยที่มากไปกว่านี้ ตอนนี้นะก็อย่างที่วิสุทธิ์99เนี่ยแล้วก็สำนักงานเขาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเขาก็ชี้แจงมาว่ารถมาเนี่ยไปติดที่บริษัทเกียรตินาคิน เรื่องนี้เราจะต้องไปรับผิดชอบเลยเราต้องรู้เรื่องเลยเสร็จแล้วเราก็หาคนที่จะรับผิดชอบไม่ได้ไปเขาก็ อยู่มาสัก2 วันเขาก็โทรมาอาจารย์ไปเอาทะเบียนป้ายแดงนะ